ครับพี่
ครับผม
ลีซอร์จัดการ
อ้าวซ้อมมาครับ
ก็กิจกรรมนี้ดีนะครับ ก็เป็นการรวบรวมแฟนบอลของสโมสรในไทยลีกนะครับมาแข่งขันฟุตบอลกันนะครับก็เหมือนการเชื่อมสัมพันธ์ครับแล้วก็ออกกำลังกายด้วยครับ
ครับผมพวกเราครับ
เตรียมเตรียมตัวมายังไงบ้างครับ
เตรียมตัวมาก็คือเหมือนนักมวยฮะวิ่งแล้วก็ลากยางไปที่ทะเลเห็นไหมฮะแบบนั้นนะฮะไม่ได้ทำครับ
อ่า
อ๋อ
ครับผมแต่พยายามแต่ใจได้ใจวันนี้มาพร้อมเลย
นึกว่าทำ
เราเรียกว่าใช้ความสดมาบดความเก่าคนนี้
นี่
พี่ตุ๊กเดตุ๊กก็เดตุ๊กวันนี้ผมมาผมมาซอคือสู้
เอาของเราว่าไงของเราว่าไง
เออ
ครับ
ทีมนี้ยังไงครับสู้ไหวไหม
ทีมเรายังไงว่าไง
ผมใช้ความเศร้ามาบดความ
เฮ้ย
ไม่เอานะครับ
อะไรวะเนี่ย
แข็งแกร่งนะฮะแข่งขันเราแข่งขัน
เออแข็งแรงหน่อยสิ
แข่งขันครับผมวัน นี้
Sad boy sad boy ครับผมตุ๊กเป็นไงครับ
จัดการเลยเราอ่ะ เป็นไงวันนี้ยิงกี่ศูนย์เอง
อ๋อวันนี้ก็เอาแค่จับบอลให้ไม่ถึงหน้าพอครับผมใช่ครับใช่ครับ เล่นบอลแต่แบบว่าใช้ขาแต่ปวดหัวมากเลยครับ
แต่เรามีแต่ทีมเรามีตัวพ่อนะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงเพราะว่ามีพี่ตุ๊กก็สบายแล้วครับ
ไม่มีปัญหา
พี่ตุ๊ก
สบายไปแปดอย่าง
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ก่อนนะไม่ใช่ทุกวันนี้
ยังฟิตอยู่ไหมครับพี่
ก็โอเคฮะมาสนุกสนานกับเด็กๆได้ครับสนุกแน่ไม่ต้องกลัวฮะลีซอก็ลีซอเนี่ย
เออ
พี่เป๊กก็พี่เป๊กนะ
โดนแล้ว
กี่ประตูดีเรา
อ๋อกี่ประตูน่าจะ
เขายิงเราหรือเรายิงเขา
น่าจะมีสองนะครับเพราะว่าถ้ามีสามเนี่ยวิ่งไม่รู้จะไปวิ่งไปไหน
เออคนละประตูกันแล้วเหรอ
เราประตูครับผม
อ่ะบ้านนู้นกี่ประตูบ้านนู้น
อ่าบ้านนู้นว่าอะไรครับ
ตลก อ่าเป๊กว่าไงฮะเรา
ของผมเหรอฮะเจ็ดศูนย์ครับผมชอบสกอร์นี้
เออ
เอา
ไม่อันนี้เราทีมเดียวกันปะเนี่ย
เอา
เอาเอาทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
เออ เออไม่ได้สิ
ไอ้ผมก็ชอบนะ
ลืมลืมเอาชอบชอบสกอร์นี้ครับ
เล็ก เออแต่ถ้าเจ็ดศูนย์ก็เอาเอาอยู่ถ้าได้อยู่นะแต่ว่า
เอ อ
เอาเอาสมานฉันท์ดีกว่าวันนี้สมานฉันท์ดีกว่าสนุกสนุกครับสนุกสนุก
เออสบายสบาย เล่นเอาสนุกสนุกครับ
ครับผม
ก็แค่แบบรู้สึกว่าแค่เราจะยิงกันแบบก้าวชื่อก้าวแล้วก้าวไม่ออกประมาณนี้พอเราเล่นแค่นี้พอแล้วกัน
เออ ใช่คือรักษาสภาพให้อยู่ในสนามได้ครบเวลาดีกว่า
อันนี้ชื่อเก้ายิงเก้าลูกแล้วนะ
ไม่ไม่ต้องยิงก็ก้าวไม่ออกครับ
โอ้ย
ครับผม
อ่าฝากกิจกรรมนี้หน่อยนะเดี๋ยวติดตามอะไรกันยังไงบ้างครับ
ครับผม
ฝากเชียร์แล้วกันฝาก
อ่า
อ่าอ่ะเอาเลยครับอ่ะใครดีผมบอกเนี่ยก็
ซอดีกว่าไหม
<laughs> ฝากเชียร์นะครับจริงๆก็เอ่ออย่างที่บอกว่าเป็นแฟนบอลของสโมสรและสโมสรที่ผ่านมาแฟนบอลเป็นคนเชียร์นักบอลทีนี้อาจจะต้องแบบนักบอลหรือคนอื่นๆที่มีส่วนร่วมก็อยากให้เชียร์ทีมสโมสรของตัวเองในการลงแข่งขันครั้งนี้ด้วยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
โอเควันนี้เราก็มาเชียร์ด้วยนะนักบอลทุกคนแล้วเราก็มาเป็นนักบอลเองด้วยฉะนั้นก็อย่าลืมฮะออกกำลังกายเพื่อร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
ถูกต้องครับอ่าแล้วก็ฝากอย่างในเรื่องของสุขภาพครับนี่ครับ
อ่า
บี ดี เอ็ม เอส ครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็ไปที่นี่ได้เลยนะฮะแล้วก็เล่นฟุตบอลก็อย่าลืมเอ่อช่วงนี้อากาศมันร้อนจิบน้ำไปเยอะด้วยแล้วก็ถ้าใครไม่ไหวอย่าฝืนครับผม
ใช่ครับ ใช่เดี๋ยวเป็น heat stroke นะครับครับ
เพราะไม่ไม่บอกไปถึงพวกเราเนี่ยครับถ้าไม่
ครับ
ก็ใช่
ไหวอย่าฝืน
ครับผมใช่ครับบอกตัวเองครับใช่ครับ
ก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็อยากจะให้มีตลอดนะครับเพราะว่าเป็นการสนับสนุนฟุตบอลไทยในเชิงทางอ้อมอีกทางหนึ่งนะครับก็มาร่วมแรงร่วมใจพัฒนาฟุตบอลไทยไปด้วยกันครับ
ครับผมเย้
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ